The Wolf Kitchen กับ Roy's Premium Sausage นะครับ และวันนี้เราก็มีวัตถุดิบชั้นเยี่ยมจาก Roy's Premium Sausage นี่เป็นเนื้อเบอร์เกอร์หมูนะครับ สะดวกมากๆ ไม่ต้องปั้นเองไม่ต้องหมักด้วย พร้อมใช้ได้เลยนะครับ เป็นเนื้อเบอร์เกอร์หมูจาก Roy's Premium Sausage และวันนี้เราจะนำเจ้าตัวนี้มาทำ Teriyaki Burger นะครับ ไปดูวัตถุดิบกันเลยครับ มาเริ่มเตรียมวัตถุดิบในการทำตัวซอสกันก่อนเลยนะครับ ผมใช้หอมหัวใหญ่ครึ่งหัวนะครับ มาหั่นเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมไม่เล็กมากนะครับ และผมจะใช้ขิงครับ เอามาปอกเปลือกไว้นะครับ ตัวนี้เราจะเพิ่มกลิ่นให้กับตัวซอสของเรา เตรียมไว้ไม่เยอะเช่นกันครับ ต่อไปก็เป็นกระเทียมนะครับ ผมจะใช้กระเทียมประมาณหนึ่งกลีบนะครับ ตั้งกระทะกันเลยนะครับ เพื่อนๆจะใช้น้ำมันมะกอกหรือเป็นน้ำมันพืชก็ได้นะครับ เริ่มผัดหอมใหญ่กันก่อนเลย เราจะผัดหอมใหญ่นะครับ ให้เขารู้สึกเริ่มใสขึ้นมานะครับ แล้วก็มีความบราวน์มีความน้ำตาลนะครับ เพื่อจะได้มีความหอมขึ้นมา จากนั้นจะใช้น้ำประมาณครึ่งครับ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร โดยประมาณ น้ำเริ่มเดือดนะครับ เราก็จะมาปรุงรสกัน โดยใช้โชยุญี่ปุ่นนะครับ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะครึ่งครับ น้ำตาลทรายแดง สอง ช้อนโต๊ะนะครับ และมิริน หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับตัวมิรินเนี่ยจะเพิ่มความหวานนะครับ และทำให้ตัวซอสของเราเนี่ยกลมกล่อม และซอสก็จะมีความมันวาวสวยงามอีกด้วยครับ ตัวสำคัญในการทำซอสเทริยากินะครับ ผมจะเพิ่มกลิ่นนะครับ ตัวกระเทียมเนี่ยมาฝนลงไปนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชาครับ และขิงครึ่งช้อนชาเช่นกันนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆชอบมากกว่านี้ก็เพิ่มเติมได้ครับ เรารอให้ตัวซอสนะครับ มันเดือดขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ตรงนี้เราจะมาเพิ่มความเข้มข้นของตัวซอสกัน โดยใช้แป้งข้าวโพดครับ หนึ่งส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วนนะครับ นำมาผสมเข้าด้วยกันนะครับ คนให้น้ำกับตัวแป้งเนี่ยละลายเข้าด้วยกันดี จากนั้นเราก็นำตัวแป้งข้าวโพดที่ผสมน้ำไว้แล้วนะครับ ลงในซอสได้เลยครับ เพิ่มความเข้มข้นนะครับ พักซอสของเราเอาไว้นะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนในการกริลตัวเบอร์เกอร์หมูของเราแล้ว ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันไว้เล็กน้อย เบอร์เกอร์หมูของ Roy's นะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับ มาในแพ็ค สี่ชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้นนี่น้ำหนักถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเลยทีเดียว จุใจเลยนะครับ ตัวเนื้อเบอร์เกอร์ประกอบไปด้วยตัวเนื้อแล้วก็ตัวมันที่ผสมกันมาและหมักกันมาเป็นอย่างดีนะครับ ตัวมันที่แทรกเข้ามาเนี่ยจะทำให้ตัวเบอร์เกอร์ของเราเนี่ยไม่แห้งนะครับ ลง grill ด้านแรกกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเตรียมตัวผักเอาไว้นะครับ ผมใช้ผักนะครับเป็น fillet iceberg นะครับ เพราะว่าผมชอบความกรอบของตัวผัก หรือเพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นผักในตระกูล cos ก็ได้นะครับนำมาหั่นเป็นเส้นนะครับ ซอยเป็นเส้นเล็กๆ เพราะว่าเวลาเราทานเนี่ยมันจะเข้ากับตัวซอสและตัวเบอร์เกอร์หมูของเราดีมากๆเลย กลับอีกด้านหนึ่งได้เลยนะครับ ตัวหมูเนี่ยมีความนุ่มมากๆนะครับ เพราะว่าตัวมันที่สอดแทรกเข้ามาเนี่ยทำให้เบอร์เกอร์ของเราเนี่ยไม่มีความแห้ง และนอกจากนี้นะครับที่ Roy's Premium เนี่ยยังมีเบอร์เกอร์เนื้อไทยวากิวด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมจะเอาใจสายเนื้อดูบ้างนะครับ ต่อไปผมก็จะนำตัวซอสเทริยากิที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ มาเพิ่มรสชาติตัวเบอร์เกอร์ของเราให้มันเข้าเนื้ออีกหน่อย โดยผมจะนำตัวซอสเทริยากินะครับ มาทาลงบนตัวเบอร์เกอร์หมูของเราครับ เพื่อให้ซึมเข้าถึงเนื้อข้างใน ผมจะทาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ให้ชุ่มเลยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยก็ได้ พักตัวเบอร์เกอร์หมูของเราไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมเบอร์เกอร์ bun ของเรา เพื่อนๆเลือกใช้เบอร์เกอร์ bun แบบที่ชอบเลยนะครับ ผมจะหั่นตามขวางนะครับ เพื่อแบ่งเป็นสองส่วน แล้วก็จะทาเนยจืด ตัวเนยเนี่ยมันจะเพิ่มความหอมให้กับขนมปังของเรา และข้อดีอีกอย่างของเนยนะครับ มันจะไปเคลือบตัวผิวขนมปัง ในเวลาที่เราไปประกอบร่างเป็นเบอร์เกอร์เนี่ย มันจะทำให้น้ำเนี่ยไม่ซึมเข้าขนมปังให้เราเปื่อยยุ่ยครับ ย่างเล็กน้อยนะครับ ให้มีความเกรียมหอมๆ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนในการประกอบร่างนะครับ ผมก็จะลงมายองเนสก่อนเลยนะครับ ผมจะใช้มายองเนสเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวซอสกับตัวหมูของเราเนี่ยมันเข้ากันดีมากๆ ตามด้วยผักของเราที่ซอยเตรียมไว้นะครับ หรือผักที่เพื่อนๆชอบได้เลย นำตัวเบอร์เกอร์หมูของเรานะครับ ลงตามไปเลยครับ แล้วผมก็จะเพิ่มตัวซอสนะครับ ลงไปบนเบอร์เกอร์หมูของเราอีก เพื่อให้มีความเข้มข้นนะครับ ไปเพิ่มความเข้มข้นด้วยเชดดาร์ชีสสไลด์นะครับ หรือชีสที่เพื่อนๆชอบได้เลย เป็นอันเสร็จนะครับ ประกอบร่างเรียบร้อยนะครับสำหรับ Teriyaki Burger หมูของเรา เราลองมาดู layer ข้างในนะครับ น่าทานมากๆเลยนะครับ ตัวเบอร์เกอร์หมูของเรามีความหนานุ่มมากๆ ผมจะมาลองชิมดูเลยแล้วกัน อืม ทุกอย่างมันเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะครับ กลมกลืนมากๆ อืม ดีมาก เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ Teriyaki Burger ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ วัตถุดิบก็ไม่เยอะเลย แล้วก็วัตถุดิบอย่าง Roy's Premium Sausage เป็นวัตถุดิบที่ง่ายและสะดวกในการทำอาหารมากๆนะครับ เข้าไปดูใน Facebook ก็ได้นะครับ Roy's Premium German Sausage และใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Camper The Wolf ด้วย ใครที่ยังไม่กด Subscribe กด Subscribe เดี๋ยวนี้เลย แล้วอย่าลืมติดกระดิ่งไว้จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ใครอยากให้เราทำอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้เลย เป็นเมนูที่คุณชอบหรืออยากให้เราทำ คอมเมนต์ไว้เลย แล้วมาดูกันนะครับว่าวิดีโอหน้าจะเป็นเมนูอะไร The Wolf Kitchen กับ Roy's Premium Sausage แล้วเจอกันครับ Camper and the Wolf